สบายดีสบายดี <มา S 2> นั่งลงลูกอ่ะกระเป๋าเข็ดแล้วนะเควินไปล้างมือแม่ไปลา้ปลางมือก่อนเอากระเป๋ามินดี่ดี้เอาดินินบอคอยอเบาหน่อยอ้าวข้าวอันนี้ทายสบายดีพี่นางเด้อซื้อแฮมเบอร์เกอร์คนละก้อนแกจะแม่ของเจ้าไม่อยากแก่ซื้อแฮมเบอร์เกอร์คนละก้อนนางลงไอ้กคนนี่เมือะแฮมเบอร์เกอร์ใส่ขาไก่อ่ะคะนางกินนังกินอย่าเห็ดของเขาของเจ้าอันนี้ แกไหมอย่าเฮ็ดที่เฮ็ดว่อยากแกะซื้อแฮมเบอร์เกอร์พี่อนตรงไหมใช่อ,อันนี้มันมีขากเาเดียวเดี๋ยวใครนะไอซีเบิรงก่อนนี่แฮมเบอร์เกอร์นี่ก่อนใหญ่ๆอ่ะกินจีนี่มีขากาแกะนี้ไม่รูกของเจ้านะนางลบไม่ใหน้นางลบมันจะเห็นนะอเออเด็กๆเลิกแต่หงเฮียนเลยทีเดียวเพื่อนน้ำชิบแฮมเบอร์เกอร์ป้าลูกแล้วเอาเลยแมเอาออกเอาออกเฮียังมาสิเปื้อนมันมีกระดาษกระดาษยังอันนี้ไปเสศษปากเอาใส่ซอสได้ไหมใส่ชิญมาแค่กินเด็กๆกิน เขาใช้นี่แล้วะลูกอือฮัอือกินก๊าซแอะไรอะไแม่พักมีประโยชน์เออพักมีประโยชน์กินนี่สออือแซ่บปแม่แม่ไริกินพี่น้องแม่โอ๊ตแม่กินเ๊ปซี่แ่ซีอกเดม๋ยวใี้็อใช้บังไ่ซอสนะใส่บังไ่ซอสอยู่นี่อมซีอมเพชร่มัซอสอือ กัดบาได้นาะค่ะใหญกัด huh. ล no ok uh ูก huh. ม uh ัน huh. ย uh ังนางขึ้นหมักปกติขึ้มักซอสนี่กินเกยมกินได้ไหมโลกกัดยากบ่กัดกัดบ่อยากันนี่กัเคเอฟซีแล้วก็ทุกคนมันเยอะมากทำยังลกอื แฮมเบอร์เกอร์เค็มเค็มซอสมะนาวอ้าวอันนี้พี่บกินผักหน้าเดียวกระถิ่มผักบัใหญ่เด้อมันใหญ่เด้อน้องว่าไปให้เด็กกินหอมมะลิพกินผักเด็กๆกลับมาเต็มหิ้งเลยหิวจังเจ้าก็เลยนะนำไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์ให้ก่อนไรเสียดก่อนหาซิพันนะจอกริดกับแซนด์นึงแถมแป๊บสี่ฟองหนึ่งเขาคอยกินแล้ว

มากินนี่มันมืดอีแควินอืมน้ำทิพย์คือกันแหละกินผักกูจะไม่กินไม่กินเบอร์รี่เบอร์เกอร์นรียมันมืดอ่นังลงนังลง FC บิ่งน้ำบเแซ่บบอนังลงดีดขาไกลอ่ะแมบิ

กินหรอเหรกินด้วยอืมของเจ้านี่กินด้วยของเจ้ากินด้วยของไอ้กยเมื่อปลาซินะอย่างเด็กๆกินนหม่แม่นนีเป็นเด็กน้อยบ่อร่อยอร่อยนะคะรึเปล้วก็จะราดซอสราดซอสแบบคาตส่ามันสมเลยนางมาอืมอืมฮึอยากองกินแบบนี้ไหม không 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 อ่าเป็นใส่อะไปใช่เลยพาก่อนทีไปใช้เลยนะฮะงานน้องไปลินไปอลินไปอะไรไปละก๋ย่างจังชอบอะรแบบก็กินก็แฮมเบอร์เกอร์นี่อันนี้จะแฮมเบอร์เกอร์เออแป้งนี่แฮมเบอร์เกอร์ สิบหน่อยลุยู้เดียวอ้เควินป้ายป้าละกินทหไมลูกขี้เบ็ดเต็มเพือนเลยมอ้เอ้เมทซิมเนี่ยอืออะแล้วลูกกินจ้ะซิมๆิมอากเอาจิ้มอะไรอย่างแซ่บเนียกับใครเก็บเฮียกับ ไปโรงเรียนกับของกินกับปปั้นนายดอกอยู่โรงเรีย็นนะแต่เวลาหลังจากเด็กน้อยเลิกแต่โรงเรียนนายต้องได้กินพี่น้องคือแบบนี้แหละสี่โมงเชิงหาโมงยังไงกินกินแล้วก็ประมาณเจ็ดแปดโมงไปเลยจะกินข้าวอีกแซบลูกแซบปะเพชเพชสบายลูกได้กินแม่โอ๊ตขยะมานน้วสุดท้ายเด็กน้อยเช่ไหมไม่หงเรียนต้องได้กินข้าวมันต้องได้กินแนวมีประโยชน์ชิบะน่าสรัก เออไม่เออเอาเส้นมากินดำนะเอาเส้นมากินดำกันกี่ทีเนี่ยวะเมื่อกี้กี่ทีอ่ะอันยังขาดอันยังขาดอยู่มั้งเนาะเราขีว่าแค่เดียวนะเออเราดีนะเราใช้เยอะไง

มาคุณตาสิชูข้าวแกงเยอะเด้อเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สองมินิดีเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดชมเดี๋ยวบ้างอีกน้ำแม่แม่เอิก็เป็นเลมอืมฝากกดไลค์กดติดตามสองมินิดีเด้อพี่น้องเด้อขอบใจอะไรขอบใจติดตามแล้วพบก็ไปคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย